แอมทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยช่อง Pei Lan-Wu ทำการรีวิว skin rare ๆมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปีแล้วนะคะทุกคน แต่เคย rare เท่านี้ไหม เอาละค่ะก็ต้องขอสวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ตามที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว skin The Series กันเช่นเคยค่ะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเช่นเคยนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้นะคะ เรารวบรวม skin สาม skin ที่ขึ้นชื่อว่า rare ทั้งเซิร์ฟ global และเซิร์ฟจีนเลยนะคะทุกคน สวยมากๆโดยเฉพาะ skin ที่เราเอามาให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ ก็คือ skin ที่มีชื่อว่า Hermes ของกองหน้าหรือ Forward นั่นเอง skin นี้นะคะหายากมากๆเลยนะคะเซิร์ฟจีนเนี่ยแบบเป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะสำหรับคน main Forward ตามไปด้วย skin ช่างตัดเสื้อของพระราชาค่ะ skin นี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่า rare ไม่แพ้กันนะคะ บอกเลยว่า main คาวบอยต้องกรี๊ดแน่นอนนะคะ แต่ว่าถามว่ากรี๊ดเพราะ skin rare หรอกรี๊ดเพราะเรานี่แหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราเนี่ย main มาแล้วเกือบทุกตัวละครทั้ง Hunter และ Saver แต่ว่าไม่ได้จับมานานมากๆเลยค่ะคาวบอยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการ hook ว่าวการอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างเห็นประปรายในเกมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยกรี๊ดเพราะ skin rare หรอเหอะกรี๊ดเพราะการเล่นว่าวของเราเนี่ยแหละค่ะแต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะ skin นี้เนี่ยก็ rare ไม่แพ้กันเลยแอปเปิลสีทองนะคะ ก็คือคุณลุงหมูป่ากับน้องฮาคูน่ามาทาท่านั่นเองอ๋อไม่ใช่นะคะ มีใครเคยดู Lion King บ้างก็ต้องเผลอเรียกน้องกันบ้างอย่างนี้สักนิดนึงนั่นแหละ เอาละค่ะ วันนี้เราไปสุ่มดวงกับวงล้อกันเลยดีกว่าเช่นเดิมเลยว่าวันนี้นะคะ เราจะเล่นเล่น skin ตัวไหนเป็นตัวแรก ไปสุ่มกันเลย มาเจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องพิมพ์ชื่อ skin ที่เราต้องการจะสุ่มไปทั้งสาม skin ก่อน จากนั้นก็ทำการสุ่มเลยตึ๊ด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 ไหนดูสิตาแรกของวันเราจะได้เล่นเป็น skin ของใคร โอ้โห คุณลุง อือหือเปิดมาตาแรกของวันก็คือได้ตัวที่เราไม่ค่อยได้จับเลยอย่างนั้นเหรอ ได้ตัวที่ไม่จับมานานเลยว่างี้ โอ้โห ไม่ได้ทะนุถนอมกันเลยนะคะ คุณลุงเอาละค่ะ พูดมาเสียเวลานะคะ skin นี้เนี่ยมีชื่อว่าแอปเปิลสีทองค่ะ หรือภาษาอังกฤษนี่ก็เดี๋ยวทุกคนเห็นกันเลยนะคะ คุณลุงเนี่ยคือ main เก่าคนนึงเลยเหมือนกันค่ะ แต่ใช่ค่ะไม่ได้เล่นนานแล้ว มันเล่นยังไงวะ <laughs> เล่นยังไงวะ แล้วคือถ้าเอาไปเล่นในสี่หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าตัวแย่แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าเออสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราเนี่ยลงท่ารอดซีน่าจะรอดมากกว่า เฮ้ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าตาแรกของวันเนี่ยมันจะเออขั้นสุดเลย แล้วคือคุณลุงหมูป่าเนี่ยก็เป็นตัวที่เราไม่ได้จับมานานแล้วนะคะ skill สเกิลอะไรปุ่มอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ตอนนี้ แต่เขาน่าจะไม่ปรับมากหรอกก็น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่แหละ ฮึดแล้วทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ไม่ได้เล่นนานแล้วไงอะแต่ว่าถ้าปุ่มมันเหมือนเดิมเราต้องดูก่อนว่าปุ่มมันเหมือนเดิมหรือเปล่าอ้าปุ่มมันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ยากค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรากบหูกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ แต่ตาแรกของวันเนี่ยเขาเขาเมื่อคืนเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชาร์จแบตเอาไว้ทุกคนเห็นไหมคือเขาก็ชาร์จแบตเอาไว้ ชาร์จไปเล่นไปมันก็จะมีความหน่วงหน่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สนับแขนเนี่ย ถ้าโชคดีมันก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายเนี่ยมันก็จะพุ่งติดนะคะ ติดอะไรเหรอ ติดอากาศเนี่ยแหละค่ะ คือถ้าเกิดว่าเน็ตไม่ดีเซิร์ฟ delay อะไรอย่างเงี้ย ไอ้สนับแขนเนี่ยเป็นตัวสุ่มโชคดีๆนี่เองนี่แหละ ตอนนี้นะคะ กอบโกยได้ก็กอบโกยไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงค่ะ ขอหาตังค์เอาไปกินบุฟเฟ่ก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราไม่ได้หยิบเป็นสัตว์เลี้ยงมา เพราะว่ามีแค่อีคูน่ามาทาท่าตัวเดียวเนี่ยแล้วก็น่าจะพอไหวแล้วแหละนะ โอเค hunter เป็นกวาง โอ้โห ตัวแก้ทางระเบิดระเบ้อเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฝั่งนั้นนี่แม่แอนก็น่าจะเก่งอยู่อันนะ ตอนนี้นะคะ ดู skin ไปก่อนละกันนะคะ เออติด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 โอ้ยมูแต่จะดู skin ไง ไม่เป็นไร แต่เราจะขึ้นหมูตอนที่ hunter อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะทุกคน นั่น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 แพทริเซียวิ่งตามบอกตำแหน่งใช่ไหม แบบบางทีมันก็จะมีเหมือนกันละค่ะ ก็คือพวกที่เอ่อได้แผลราชาไวนะคะ ผู้ติดตามเนี่ยก็จะเดินตามว่าเป็น จี พี เอส แบบนี้เลยนี่แหละ อืม เข้าใจได้เข้าใจได้ โอเค ได้เวลาขึ้นหมูของเราแล้วค่ะ คุณลุงเราแง้นไปเลยค่ะ จริงๆตัวนี้เนี่ยกับพี่กวางเนี่ยเป็นตัวที่เราค่อนข้างแพ้ทางหนักเลยนะคะ เพราะว่าไอ้กรรไกรเกี่ยวลวดหนามของนางนี่แหละ ไอ้ตัวที่เราทำให้เราแพ้ทางแล้วตกจากหมูได้ง่ายเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นเนี่ยหรือว่า hunter เขาไม่ได้ช่ำอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็น่าจะมีสิทธิ์รอดอยู่นะคะ แล้วก็ฝั่งของเราเนี่ยได้แผลสองแผลไวมากๆเลย โอเค ในเมื่อหมูจะหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็แง้นไปเลยละกัน เรียบร้อยลงหมูเรียบร้อยค่ะไปเดี๋ยวเราไปหาของกิเอ้ยมาหาไม่ได้แล้วคือ hunter ตามตูดมาแล้วค่ะ การใช้เอ่อไอ้กรรไกรเหนียบตูดของนางเนี่ยก็มันสามารถใช้ร่นระยะทางได้ด้วยไง เอ้ยแต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ น้ำหอมก็ยังไม่ได้เลยนะคะ โอเค น้องฮาคูน่ามาทาท่ากลับมาแล้ว โอ้โห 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 ยังไงคะ ยังไง อือโอ้โห พี่กวางวาบได้ พี่อย่าวาบพี่อ่ะโอ้โห ทะลุสุสานแบบนี้เลยเหรอ ยังไม่ข้าม ยังไม่ข้ามแล้วกันอ่ะอ่ะพี่พี่เอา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 เด้อทั้งคนทั้งผีเลย เด้อทั้งคนทั้งผีเลย นี่ว่าเขาน่าจะเอาเป็นตัวทองมานะคะ มีทั้งแพทริเซีย มีทั้งคริกเก็ตอะไรงี้เนี่ย น่าจะเป็นตัวทองนะวิฝั่งเราได้วายอยู่นะ อันนี้คือแอบกดมาคนเดียวนะคะ ไม่ได้ชวนตี้มาเพราะตี้เขาติดงานกันใช่ไหมคะ เวลานี้เนี่ย เอ่อ เหล่าเหล่าตี้ตี้ของเขาเนี่ยก็จะติดงานกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉีดเอาไว้ก่อนเลย ดูเหมือนว่า hunter ของเราประสาทสัมผัสจะช้าไปนิดนึงนะคะ ไม่แปลกใจค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเล่นตอนเช้าค่ะ คือสมาธิทุกคนมันยังไม่ตื่นครบไง <laughs> รวมถึงเราด้วยนะคะ รวมถึงเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกดอะไรมั่วๆไปหมดเลย ดูจากช็อตที่สุสานเมื่อกี้ก็น่าจะรู้กันได้นะคะ โอ้ hunter ก็คือมาอย่างไวข้ามหน้าต่างไปก่อนเลยแล้วกัน ตามจะทันไหมไม่รู้แต่ฝั่งนั้นชื่อแดงแล้วถ่ายอุ่นใจกันมันนิดนึง วิ่งหาเพื่อนแล้วค่ะ เพื่อนก็ตามครบดีมาก แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันไม่ดีเพราะว่าเงินเราเนี่ยมันไม่มีเลยนะคะในมือเนี่ย เออ มีอยู่พันเก้าพอประทังชีวิตได้ไปถึงอาทิตย์หน้านะคะ โอเคเนี่ยเนี่ยไอตัววัดไอตัววัดความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อเป็นอันนี้มาก่อนละกันค่ะ เพราะตอนนี้เราติดเซี่ยวนะ ถ้าติดเซี่ยวอีกรอบนึงเนี่ยก็น่าจะกินดอฟฟินได้พอดีเป๊ะเลย โอเค ซื้อเป็น Personal Watch เอาอย่างซื้อซื้อเป็นสั่งจองมาก่อนละกันค่ะ มาหา hunter ฝั่งของเรานี่ก็น่าจะเอาอีไลส่องนกอ้าวโอเค เราจะทำเป็นไม่เห็นนะอีไลเราจะทำเป็นไม่เห็นว่านายน่ะส่องนกไม่ทัน โอเค เดี๋ยวปั่นกันก่อนนะคะ เอาเงินซะหน่อยค่ะ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะคะ ก็ปั่นหาเงินกันไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าปั่นหาเงินไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไปหาช่วงไหนกันแล้วนะ เพราะว่า hunter ดูจะแค้นผู้ติดตามเรามากกว่านะ เขาไม่ได้จะแค้นราชากันสักเท่าไหร่อ่ะ ก็ดีค่ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ตื่นเต็มตานะคะ ถ้าตื่นเต็มตาเนี่ยพอจะสู้ได้อยู่ โอเค ปั่นไปก่อนเลย ปั่นให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราว่างนะทุกคน เราว่างงานมากๆเลย ดูเหมือนว่าแอนจะชิลสบายใจมากเดี๋ยวดูกด emote ดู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 อื้อหือ ฝั่งเรามันสบายแล้วไงไปะขี่ฮาคูน่ามาทาท่าไปหาเสียหน่อย ได้ไหมน่ะ อ้าวยื้อเวลาได้เฉยเลย โอ้เสียดาย อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ โอเค กดได้หาทันอยู่นะคะ แต่โดนอีกแผลแน่นอน งั้นเราก็ซดหนึ่งกรึบไปเลยค่ะ แล้วก็พอเซนมอสตามประกบคู่เลย ตาม step ของเราตามเดิมเลยนะคะ แหม ตอนนี้คือผู้ตามเราหายวับไปกับตานะคะ ก็เอาตัวรอดเองก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกเราเป็นหมูป่าถึงจะตายใช่ไหมเราเป็นหมูป่าแล้วถึงจะตายใช่ไหมใช่แหละ ใช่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 ไหมวะ ไม่รู้ค่ะปิดหูเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าผู้ตามมาเขาจะได้ไม่รู้นะว่าผู้ตามเราตามมาแล้วนะคะ โอ้โห ตายแน่ยานะ โอ้เข้าไม้มาเองนะพี่ step ที่พี่เข้าไม้มาเองเลยนะ หนูไม่เกี่ยวนะพี่ อุ๊ยอุ๊ยดอฟฟินโอเค ขอบคุณซดหนึ่งกรึบเรามาวัดดวงกันค่ะ ว่าวันนี้ดวงเราจะดีหรือกุด โอเค ดวงกุด <laughs> ทุกคนเห็นไหมว่า ping อ่ะไม่ได้แดงเว้ย แต่สิ่งที่มันไม่ได้ก็คือเซิร์ฟมัน delay เห็นไหมเซิร์ฟมันเหลืองอ่ะเห็นนะโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เต็มหน้าเลยแพทริเซีย ดีนะขึ้นหมูก่อน อ่าอ่าได้เวลาบูลลี่แล้ว ได้เวลาบูลลี่แล้วมันไม่ใช่เวลาแล้วไหมแก ไม่ได้ แล้วคือพี่กวางก็คือไม่อุ้มราชาฝั่งตัวเองด้วยนะ พี่แอนบอกว่าให้โอกาสแล้วนะ มาอีกสักทีหนึ่งดีไหมอีกสักทีหนึ่งดีไหมเอ้ยดวงเราอาจจะไม่กุดถึงสองรอบติดก็ได้ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม ใช่ไหมดวงเราจะไม่กดถึงสองรอบใช่ไหม ใช่ไหมบอกทีไม่ถึงสองรอบใช่โอเคกุดสองรอบ ดวงใครบ้าบอมันจะกุดถึงสองรอบติดอะไม่เข้าใจ เฮ้ยแค่ตาแรกก็เหนื่อยแล้วอะตาต่อไปจะได้เล่นเป็นใครกันนะ เฮอร์เมสหรือเปล่า โอเคค่ะบอยเป็นตาสุดท้ายสินะอ่ะได้ได้โอเคสุ่มได้เฮอร์เมสก็ต้องเล่นเฮอร์เมสสินะโอเคคน main forward เนี่ยก็น่าจะชอบกันนะคะ skin นี้จริงๆแล้วเนี่ยไอ skin เนี้ยพี่ได้อัดเอาไว้นานแล้วล่ะค่ะนี่อัดเอาไว้นานแล้วนะแต่ว่ากว่าที่จะอัดครบทั้งสาม skin เนี่ยก็ต้องไว้ไป ไอ ดี นู้น ไอ ดี นี้นะคะก็กว่าจะตัดต่ออีกกว่าจะพากย์อีกเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานกันนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะจริงๆคลิปนี้เนี่ยก็ ถามว่ามันเล่นยากไหมมันก็ไม่ได้เล่นยากหรอกนะถ้าเป็น forward สายจุกอะแต่ถ้าเป็น forward สายช่วยเนี่ย <laughs> ตายกันไปข้างแน่เลยอะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วหนูขอนอนเล่นเลยได้ไหมพี่
ไม่ได้นะ หยิบมาเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้จบสิเจ้าของช่อง
เฮ้ยค่ะค่ะโอเคสำหรับคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นอ่า hunter ฝั่งของเรานะคะแต่เออมาตั้งแต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยขออภัยด้วยนะคะส่วนคนที่เอ่อร่วมเกมในแมตช์นี้กับเราเนี่ยเรารู้ว่าเราอัดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย จุๆเอาไว้นะ <laughs> ความลับ ตอนนี้ได้จูเป็นเกอิชาไม่ยากค่ะทุกคนก็แค่จับจังหวะผีเสื้อของนางให้ได้ก็เท่านั้นเองนะคะ โอเค ฝั่งของเรานี่ก็อัศวินก็คืออลิสออฟฮาร์นั่นแหละค่ะ แค่เป็น ไอ ดี รองเท่านั้นแหละ โอเค ตามมาติดๆแล้ว <laughs> เราจะอยู่ทำไมเราก็วิ่งสิคะ สับเกียร์หมาวิ่งออกมาเลย โอเค วิ่งโอ้สวัสดีค่ะเพื่อน เหมือนยังไงคะ เพื่อนได้สองแผลแล้วนะ แต่เรานี่ก็ยังมีล็อกบี้อยู่ในมือพยายามอย่าแบนตอนที่เกชาปาผีเสื้อมาก็พอค่ะ ถ้าเกิดอย่างนั้นนี่คือมันจะพุ่งตามเราเป็นกิโลเมตรเป็นตารางวาเลยนะไม่เอานะ โอเค ดูเหมือนจะมาแล้วค่ะ อืม ดูแบตเราดิ ดูแบตเราดิทุกคน คือเมื่อกี้มันหน่วงมากเลยใช่ไหมก็คือ จะต้องถอด ถอดแบบว่าถอดสายชาร์จเล่นละ เพราะว่าไม่งั้นนี่คือตุยเย่แน่ๆเลย ไหนๆในตานี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถหยิบประดับเฮอร์เมสมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประดับก็สมมติว่ามันคือน้ำหอมที่ก้นแล้วกันนะ <laughs> สมมติเอาแล้วกันนะ โอเค โอ้ฝั่งเราได้ไวจังเลยแฮะ ดูเหมือนตานี้เราจะไม่ต้องทำอะไรมากนะเนี่ยล็อกบี้ยังไม่ได้ใช้สักแอะเลยอ่ะ อืม เขาจะไม่ตามมาจริงๆเหรอ ไม่ตามมาจริงๆเหรอครับพี่ เดี๋ยววิ่งไปหาอัศวินดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไรทำวิ่งมาหาอัศวินก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าเราจะมีอะไรทำแล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะมีอะไรทำแล้วล่ะค่ะ การใช้ล็อกบี้นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แว่นเดียวหมดนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ main forward เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า อ้าวทำไมใช้แว่นเดียวหมดไม่ได้ล่ะคะ คือล็อกบี้เนี่ยหนึ่งลูกมันสามารถใช้ได้ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ถ้าเป็น forward เนี่ยลูก stack เต็มๆใช่ไหมห้าหกครั้งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ฉีกเข้าแบบว่าพวกไม้ ใช้ฉีกเข้าเอ่อพวกอะไรนะ หน้าต่างหรือว่าเนี่ยเห็นไหม skill ของเกอิชาเนี่ยเราสามารถเอ่อแว้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะที่พอเหมาะนะถ้าเกิดว่าพวกที่เขาตามไวอย่างเช่นเกอิชาแมรี่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยนะคะว่ายากค่ะทุกคน ดูเหมือนว่าฝั่งของเรานี่จะได้เปรียบเอาหน่อๆเลยนะคะ โอ้โห โอ้โหเขาเขาไม่ไอ้นี่ด้วยอ่ะ แต่เรามีชีลีเดอร์นะ แต่เรามีชีลีเดอร์นะคะคุณ แต่เรามีชีลีเดอร์นะ เราสามารถรีน้ำหอมได้นะคะ ยังไงดี อ้าวเขาจะมาทางไหนวะ จะมาทางไหนอ่ะ อ้าวโห ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเรากบรอยเท้าแล้วสินะเมื่อกี้อ่ะ ดักหน้าเปล่า โอ้ ดักหน้าจริงๆด้วย เออ เย่มาทำไมนี้ มาทำไมคะ ไอ้นกจุกรูข้างหลังเนี่ย ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าเพื่อนจะ save เราเอาไว้ดีก่อนนะคะ ก็ดีดีดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ อ่า ตอนนี้ของในมือยังครบครันนะคะ พร้อมกับเงินด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าจะตอนนี้สุขสบายร่ำรวยชีวิตดีๆอะแก โอ๊ย ไม่เป็นไรโอ้เราเล่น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 ค่ะเกอิชาหนูเราเล่นค่ะใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ จะตีหนูไหมอ้าว นี่แหละค่ะทุกคน มันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเอ่ออีไลกับเวร่าไม่ควรจะอยู่ด้วยกันในแมตช์เดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ในเซิร์ฟจีนเซิร์ฟ global เป็นกันหมดทุกอันเลย อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ call กันก็จะเป็นสภาพแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ โอ้โห น้ำหอมมาให้ถูกระยะเวลาจริง ๆ เลยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดีมีไว้ดีพอขาดนะคะทุกคน อืมมากันอย่างไวหวังว่ารอบนี้เนี่ย สนับแขนของเรา โอ้โห สนับแขนของเราเนี่ยมันจะแบบว่า ไม่ได้เอ่อดวงกุดเหมือนตาเมื่อกี้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมวะยังซื้อ Persona Watch ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฝั่งตรงข้ามนี่คือตุยแย่แล้วเหรอ ไม่เป็นไรดวงกุดไหมดวงจะกุดไหมนะ มาดูกัน เออ ไม่กุด โอเค ถ้าไม่กุดเนี่ยก็ dash ง่ายค่ะเห็นไหม dash ง่ายค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะ main นาอีฟมาแป๊บเดียวเนี่ย แต่การใช้สนับแขนเนี่ยก็ ไม่ไม่ได้น่าเกลียดละมั้ง โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราจะชนะได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ขอบคุณคุณเกรซนะคะที่แบกเราอีกแล้ว เหลืออันสุดท้ายอยู่อันเดียวก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มไปทำไม แต่เดี๋ยวเขาจะน้อยใจก็กดเป็นพิธีซะหน่อยละกัน อืม ได้เป็นอะไรกันนะ โอ้ได้ชัตเตอร์เซอร์ของพระราชาอู่ลุ้นสุดๆไปเลยค่ะ โอเค พี่คาวบอยคะพี่เล่นง่ายที่สุดในนี้แล้ว น่าจะลง สี่หนึ่ง ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สี่หนึ่ง เนี่ยเขาชอบรีวิวใน สี่หนึ่ง มากกว่านะ เพราะว่ามันทำให้ดูแบบว่า friendly และมีความกันเองนะคะทำให้แบบว่าคนเล่นเนี่ยสามารถรู้สึกว่าเอ้ยเขาเล่นไปด้วยกับเราได้เขาตามรูปเกมเราได้ แต่ในทารอตเนี่ยที่เล่นเพราะว่าใน สี่หนึ่ง บางเกมมันทำรูปเกมยากค่ะตัวอย่างเช่นพวก Hermes พวกอ่าหมูป่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าสมมติว่าไม้แรกเนี่ยที่เขาจูกับ hunter เขาล้มไวในการพลิกเกมจะมีโอกาสยากมากเลยค่ะ แล้วบางทีเนี่ยรูปเกมมันเสียมันพลิกยากมากเลยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้ารีวิวในช็อตจูกเนี่ยน่าจะเป็นในทารอตน่าจะเหมาะสมมากกว่านะคะ แต่ว่าพี่คาวบอยเนี่ยก็น่าจะรีวิวใน สี่หนึ่ง ได้ไม่ยากนะคะ อืมพูดช้าอยู่ให้ไปเริ่มเล่นกันเลย วันสุดท้ายที่ Persona ไฟว์ออกจากเกม Identity V ไอเราก็มาอัดเกมนี่พอดีไง เขาก็จับโบะได้เลยสิว่าเราเล่นนะเออ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะฮะ ฮะ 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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฉันหลุดไปต่างมิติเหรอ ฉันหลุดไปต่างมิติขั้วโลกแป๊บนึงโอ้แย่ เมื่อกี้ทางซ้ายเห็นนะ คุณสวยค่ะ คุณสวยขามาไล่ผมเปล่า อ้าว เฮ้ยเขาไม่ไล่เราอะอกหักอีกแล้วอะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรามาปั่นไฟกันดีกว่า ตอนนี้นะคะ เราทำการไปชาร์จแบตมาเนี่ยเราไปชาร์จแบตมาเนี่ยเนี่ย ฉันไม่ได้อะไรมา คือทุกคนรู้ไหมคะว่าที่บ้านเขาเนี่ยเลี้ยงแมวเอาไว้อยู่ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยรู้กันใช่ไหม เรารู้กันเรามองตากันสบสายตากันปิ๊งปิ๊งเลยนะคะว่าคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยมันมีเสียงเดียวได้ที่ไหนกันล่ะ คนที่เลี้ยงแมวเนี่ยต้องมีเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามบ้านเรานี่หลุดไปเสียงป่าแล้วนะคะ เวลาเล่นกับแมวก็น้องเหมียวอะไรอย่างนี้เลย เออเมื่อกี้เราเล่าอะไรอะทำเป็นลืมๆมันไปนะคะเมื่อกี้ นั่นดูเหมือนไม้น่าจะเป็น Alphabet นะคะ โอเค น่าจะยื้อเกมได้อยู่แหละ เพราะว่า Alphabet นี้ก็ไม่ได้แพ้ทางแมรี่นะ ดูเหมือนจะชนะทางด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเล่นเป็นนะนะ โอเค เราก็ปั่นไฟเป็นอย่างสบายใจค่ะทุกคนสบายใจแบบใดนะคะ ก็ อ้าว ไม่นะ โดนไปแล้วแผลหนึ่งเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคาวบอยก็น่าจะพอซับแต่โอ้โห มา โอ้โห เพื่อนวิ่งมาขนาดนี้น่าจะทำเกมแล้วแหละอ่ะมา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 โอเค เราก็ต้องดูเพื่อนด้วยนะคะคาวบอยอย่าตะบี้ตะบันอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเพื่อนวิ่งมาหาเราเนี่ยก็รู้ได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือก็มีเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถยื้อเกมได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ถ้ามันโอเค เดี๋ยวรอบนี้เราวางเพื่อนค่ะ ให้เพื่อนเขาอันนี้เองนะ โอเค บล็อกแผ่นหนึ่งก็น่าจะพอได้อยู่ คือคาวบอยเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะปล่อยลงก็ปล่อยนะ ไม่เอานะคะ ทุกคน คือเราต้องทำจังหวะให้เพื่อนด้วยนะคะ เพราะบางทีเพื่อนงง อ่าโอเค แสดงว่าเพื่อนพอใจนะคะเนี่ย กด emote ให้แบบนี้ โอเค step คาวบอยเนี่ยก็ต้องดูเพื่อนเป็นหลักค่ะเฮ้ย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 เพื่อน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 อยากต้องการความช่วยเหลือบอกนะ โอเค ดูเหมือนเพื่อนจะวิ่งออกไปแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องการความช่วยเหลือแทนเพื่อนแล้ว เดี๋ยวพี่ โอ้โห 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 โอ้โหอืมอืมโอเค ติด speed bridge นิดนึง โอเค มี blink หรือเปล่าเนี่ย มี blink เปล่า โอ้โห เราต้องระวัง blink เลยอะตอนเนี้ย โอ้โห มี blink หรือเปล่าเนี่ย มีเปล่า โอ้โห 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 ดูมันจะติดกลัวไม้จัดเลยตีเผลอไปตารางวาเลยนะคะ อืม ไม่น่า ไม่น่า โอ้โห พี่ต้องขึ้นชั้นสองอะไรจังหวะนี้ ถ้าจะเปิดมาขนาดนี้เนี่ย แมรี่จะแพ้ทางชั้นสองนะคะ แต่ถ้าเขาเล่นแมรี่เนี่ย ถ้ามุมกระจกเป็นก็ไม่ต้องกลัวหรอก โอเค โอ้โห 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 พับไม้ทิ้งไปก่อนเลยอย่า อย่าครับพี่ อย่าครับพี่ เนี่ยน่าจะเลยรุ่นพี่แล้วพี่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอเคเหลือสามเครื่องสุดท้ายค่ะทุกคน จะไหวไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คาวบอยครับดึงไปแล้วครับพี่ โอเค ติด sprint jet ไปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันส่งบอกเพื่อนเป็นระยะระยะนะคะ โอเค เขาจะเสกกระจกมาอีกไหมเนี่ย ถ้าเสกกระจกมาอีกทีนี้หนียากอยู่นะ ไปแล้วเหรอเออยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห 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 เล่นในสี่หนึ่งนี่เหมือนเล่นในทารอตเป๊ะเลยนะคะ คือคือได้จุกเหมือนกันเป๊ะเลยนะ บิงเป่า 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 บิงเป่าพี่ บิงเป่าพี่ โอเค เขาถึงขนาดต้องพังมาแล้วนะคะอุ้ยฉีมาช่วยดี ดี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 มันเป็นการทำจังหวะให้เกมด้วยนะคะทุกคนโอ้โห พี่ฉีคะ เราต้องเดินประกบฉีไว้ เออ สวยงาม ขอบคุณค่ะพี่ คือบางทีเนี่ยเพื่อนมาซับเนี่ยสามารถทำเออ สวย แบบอืมเลิศเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ โอ้โห เพื่อน เพื่อนเราปั่นตรงนี้ด้วย ขอโทษนะ ต้องลากมาจริงๆ เพราะว่าไม้ที่อยู่ใกล้สุดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน โอ้ เพื่อนเราขอโทษอะเราขอโทษ โอ้ย เราขอโทษ จุดได้ไหม จุดได้สวย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องซับเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนวิ่งมา วิ่งมา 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 โอเค โอ้ย แต่ แต่ไม่ได้อะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะเพื่อนไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเรา คือเราต้องดูเนี่ย เห็นไหมเพื่อนพยายามวิ่งฉีกจากเราค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนพยายามวิ่งเข้าหาเรา เราสามารถเพื่อนได้เลยนะ แต่ถ้าเพื่อนเนี่ยเขาแบบว่าไม่ต้องการให้เราฮุกเนี่ย เขาบอกว่าอ่ะเขายังมีเครื่องมือยื้อได้อยู่ให้เราไปเปิดประตูหรือไปทำอย่างอื่นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฮุกก็ต้องดูจังหวะเพื่อนด้วยอ่ะเพื่อนมีจ่อยนี่เองไม่น่าละโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ แต่เราไม่อยากจะเสี่ยงไปเปิดประตูนี้อ่ะได้ไหมโอ้โหโอเคโอเคโอเค เพื่อนเพื่อนดูเหมือนว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วแล้วคือเราน่าจะเป็นคนที่อยากขอความช่วยเหลือมากกว่าด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โหได้ไหมเนี่ย ตามฉันมา ประตูนั้นเปิดเลยใช่ไหมโอเค จริงๆเรารู้หลุมนะ ออกได้เลยนะเพื่อน จริงๆเรารู้หลุมนะ แต่เราไม่มั่นใจว่าหลุมมันโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเฮ้ยได้ออกได้เอ้าแมรี่ว้าไปตรงนู้นเลยค่ะทุกคนไม่เป็นไรมีประตูสองบานนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปเช็คหลุมกันก่อนดีกว่าว่าใช่สิ่งที่เราจำได้หรือเปล่า เพราะว่าเราจำได้ว่าหลุมมันอยู่ร้านไข่เนื้อนะคะ ไหนดูซิหลุมอยู่ร้านไข่เนื้อหรือเปล่าถ้าอยู่ร้านไข่เนื้อเพื่อนสามารถออกกันได้เลยนะอ่าอยู่จริงๆด้วยค่ะเอ่อไม่มีคำไหนบอกเลยว่าหลุมอยู่ตรงนี้อ่ะเอ่อไม่มีคำว่าไปซะด้วยอ่ะนี่นี่นี่ออกได้เลยเพื่อนเราเราเราอยู่ตรงนี้อ่ะเอ้า mechanic จะลงหลุมไหมนะช่วงนี้ตรงนี้มันมีแต่เรานะ mechanic ออกได้ไหมอ่ะออกได้ไหม mechanic โอ้โหถ้าออกไม่ได้เราต้องวิ่งไปออกประตูค่ะเดี๋ยว mechanic จะแย่เอานะคะโอเคเขาออกแล้วอ่ะเขาออกแล้วเราเราจะออกหลุมเหรอแมรี่คนนี้มันอ้าว <laughs> ไม่น่าจะต้องออกอะไรแล้วแหละเอาละค่ะ skin ของสามหนุ่มสุดหล่อก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะทุกคนแต่สำหรับใครที่ยังอยากได้ skin หรือว่าสนใจ skin ในร้านค้าแล้วก็ นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
จริงเหรอ
ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่
at gas top up
อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง
Gas Top Up นะคะทุกคน
skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ